ตัมนปกติอก่อนนี่ข้่ใหญ่ก็น้าสะอาดมันจะไม่มีเพียไม่มีมันจะพืชอะไรตีนก็มีน้อยครับมีก็มีน้อยมีเราก็ปัดออกหรือว่าใช้ฐานทีส่วนโอแต่ส่วนนี้ของเขาสวยจริงส่วนที่แปครับทุน้ำาสเปนน้ำจะอาดนั่นน่ะมามาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมายังไงช่างภาพ

ใช่ครับเนี่ยต้นเขาอายุมากแต่ลูกจะสวยถึงมาแต่จันเล่นได้แบบนี้ก็ส่งโมเดลเสได้เล็กใหญ่ไม่ว่าแต่แต่ว่าขอให้มันเนี่ยฟูได้นี่ยังไงเขาการันตีเลยทำมากี่ปีแล้วคะคุณพ่อนั่งอันนี้หนาวติดเขาไฟชิงหัวหูเขาไฟครับกําลังแดงเลยหาาผูเนั่งไปก็ได้ครับโอ้มาหารายได้เสริมครับ ช่วงรอตัดทุเรียนตัวเองครับก็เป็นช่วง3เดือนนี้เป็นช่วงของทุเรียนออกครับของตัวเองยังไม่ได้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวครับก็รับจ้างไปก่อนครับรายได้เป็นยังไงบ้างครับผมก็เป็นกิโลละ3บาทครับก็วันหนึ่งถ้าแปดตันก็ประมาณ2 0,000ืครับสอมาบาทสองหมต่อวันนี่ครับผมแต่บางวันก็สีตันก็ตกไปหมื่นกว่าบาทนะครับทีทีทิงๆก็วันละหมื่นกว่าบาทครับทุกวันครับก็มีทุกวันครับมีเข้าทุกวัน เริ่มตั้งแต่เดือนว,วันที่เท่าไหร่มาเลยนี่ยตอนนี้ก็น่าจะอพอดีผมน่าจะช่วงพฤษภามาตั้งแต่พฤษภามาวันละหมื่นสองถึงสองหมื่นครับ เป็นนแต่ก็ไม่ใช่คนเดียวครับก็มี3ามสี่คนอยู่ครับช่วยกันหมายถึงว่าช่วยกันครับหมายถึงว่าในค่าค่าจ้างนี้ใช่ไหมใช่ครับแล้วมีวิธีการดูทุเรียนยังไงก็ดูองค์ประกอบหลายอย่างครับก็ไม่ได้ครับไอ้ทุเรียนแกนะครับหนามหนามตรงข้างๆก็จะโกบหากันครับงอแล้วก็ล่องน้ํายุบครับปลายน้ําไหม แล้วก็มีฟ้าๆ้าขึ้นตามหนามตามอะไรแบบนี้เป็นมองมองคำคำแล้วก็ขั้วจะสาครับปิงจะบวมแต่ก็มีบางลูกที่ลักษณะก็จะแตกต่างกันออกไปนิดนิดนึงครับตามแต่ละผิวของสวนเหมือนกันครับเปลือกท,ทุเรียนแต่ละสวนก็จะไม่เหมือนกันครับ<ม>ก็แต่แต่ก็จะองค์ประกอบก็ใกล้เคียงกันครับ แล้ววิธีการตัดจะตัดยังไงใช้วิธีการตัดนี้ก็มีดครับก็จะมีมีดครับก็ตัดมือเดียวครับพอไปถึงก็จับจับไอ้ขั้วครับแล้วก็มีดกำเข้ามาแล้วก็จะขาดแล้วก็โยนลงมาแล,มแล้วก็โยนลงมาให้คนรับครับก็จะมีคนรับอยู่ข้างล่าง